โย่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ยำ
A robot mouse is on site. Please forgive
แมวของ่ำอีซีละกันนะ
You're done for, little mouse.
ยังไงฉันก็ไม่ปล่อยแกหรอกนะ อ้าว มันเก็บไปได้แล้ว
Please forgive me, cat.
งั้นมันก็ต้องตายสิ งั้นมันก็ต้องตายสิ หนีไม่พ้นลูกกอล์ฟเจ้าปัญหา ลูกกอล์ฟเจ้าปัญญาขอบใจมาก
I'm not afraid of you. I'm not afraid of you.
อ้าว มันหลอกล่อ มันหลอกล่อ เดี๋ยวมันจะได้โดนล่อเอาซะจริง
A mouse is on site.
มันได้รีโมทแต่มันไม่ได้ใจแมวไง <laughs> เคลียร์ของแถวๆนี้ไปเลย มาถึงปล่อยปั๊บ
The mice have picked up some.
มาถึงคือปล่อยปั๊บอะ
The mice have picked up some cheese.
แต่เสียง ปล่อยไม่อยู่แถวนี้ ถ้าเสียงปล่อยไม่ได้อยู่แถวนี้ก็แสดงว่ามันไปปล่อยที่อื่น
The mice have picked up some cheese.
มันคิดว่ากลัวมากนะใช่ไหมโอ้โหเสียงอยู่ใกล้ มันมีเกาะใช่ไหม มันมีเกาะใช่ไหม มันมีเกาะเรากำจัดเกาะมันก็เสร็จสิ้น
They've pushed through a wedge of cheese.
วางไว้นะครับ วางไว้ อืม แต่อย่าไปวางดักตัวเอง เดี๋ยวได้ตายฟรี อู้ยา อุ๊ย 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 เกือบ อืม ไถ ไถไปเลย ไถ
A mouse has been rescued.
ไถ เอ้า อุ้ย เดี๋ยว
A mouse has been rescued.
มันอยากโดน เดี๋ยวมันจะมีตัวไหนตัวหนึ่งได้โดนตืบเดอยากโดนตืบบอ อยากโดนตืบไหม ทำไรเนี่ย หืทำไรเนี่ย เห็นนะ เอาดิครับ มาดิครับ ใครกลัวครับ เอ้า เอานักสืบอยู่นี่เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ไม่ชี้เลย อย่า
The mice.
โอ้ยมัน
A mouse has been rescued.
เอาดิ ครับมาดิครับ ก็มาดิครับ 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 เอาตายฟรีเลยครับ
The mice have picked up some cheese.
เอาทุบเลยครับ
The mice have picked up some cheese.
ไปกัน ที่นักสืบ เธอจะได้ไปสวรรค์สักที ฉันเกลียดเธอมานานแล้ว
A mouse has been eliminated.
โอ๊ย อาตก
They've pushed through two wedges of cheese.
โอ๊ยคือไอ้นี่มันกระโดดย้อยๆดีนะทีไหน ทีนี้ไม่ได้ โอ๊ย มันกระโดดขึ้นบนน่ะ เอ้ย โชคดีนี่เนี่ย โชคดีนะเนี่ยไม่ถึงขั้นตาย หมายถึงแมวนี่แหละ อ้าว ไอ้บ้านั่นยืน เอ เอฟ เค อีก โอ้โห เพื่อนมักรักยืน เอ เอฟ เค สินะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าประเทศดี
The mice some cheese.
ย่อมมีเพื่อนชอบยืน เอ เอฟ เค ว้าว รออย่างเดียวนะจ๊ะ รออย่างเดียว รออย่างเดียวก็คือให้พวกทัฟฟี่มันมาช่วยกัน มาช่วยไหม ไหน หวาละ
A mouse.
อืม สวย อืม เก็บมาอีก เก็บมาอีกตัว เก็บมาอีกตัว ก็จะเหลือไอ้ตัวเดียว ที่เราเจอก่อนหน้านั้น เคไปไล่ตามไอ้ตัวที่เจอก่อนหน้านั้นเลย ชอบยืน เอ เอฟ เค ใช่ไหม คือชอบยืน เอ เอฟ เค ดีนัก ลง ลงไปด้านล่างเลย สวยงาม เก็บสี่
A mouse.
เพื่อนมักรักยืน เอ เอฟ เค อืม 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 เคลียร์ของ สวย แล้วก็กินอาหาร อืม เค้กเนี่ยคือสิ่งของชอบเลย อืม ไหวไต
A mouse has been
น้ำ อร่อย